อยากบอกว่า packaging แบบแกะยากมาก คือเขาซีลก็ดี กล่องอะไรแน่นหนาคือดีอะค่ะ ก็ packaging เหมือนเดิมนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็ปาล์มแต่งหน้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขาดแค่เพียงปากที่ยังดูซีดอยู่นะคะ ก็มารีวิวลิปสติกอีกครั้ง เพราะว่าก็ห่างหายจากการรีวิวลิปสติกไปช่วงนึงนะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูกันค่ะ ลิปสติกที่ปาล์มจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นลิปสติกจากแบรนด์ Sivanna Colors นะคะ ชื่อรุ่นว่า Sivanna Color Nude นั่นเองค่ะ ปาล์มสอยมาด้วยกันทั้งหมด หก สีนะคะ ก็ยังซีลอยู่เลย อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ในราคาถ้าจะไม่ผิดน่าจะ หกสิบห้า บาทนะ แท่งละ หกสิบห้า บาท เดี๋ยวเราลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คือปาล์มเห็นใน ไอ จี เขาสวอชดูรูปแล้วมันดูสวยดี ก็ลองซื้อมาดูนะคะ packaging จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่ารูปลิปสติกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ กล่องสีทองทองยังมีซีลอยู่เลย เดี๋ยวปาล์มแกะซีลก่อน เขาจะมีชื่อสีบอกตรงนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ ซี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่า ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีทองทองนะคะ packaging มีความฮารุฮารามากๆเลยนะคะ เปิดออกมา ตึ้ง อันนี้คือสีแรกนะคะ มีกลิ่นหอมๆแบบว่าออกแนวแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวลอง swatch ที่หลังมือให้ดูก่อนนะคะ นี่คือสี ซี ศูนย์ หนึ่ง อยากบอกว่าเนื้อนุ่มมาก คือแบบปาดแล้วลื่นเลยนะคะ สีสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวลองลงที่ปากกันนะ แบบแรกก็จะเป็นด้านในปากก่อนนะคะ อืม สีชัดอยู่นะ ก็ค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยออก สี่ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่าดู แดงๆระเรื่อระเรื่อดูแบบสุขภาพดี เดี๋ยวมาทาเต็มปากกันบ้างนะคะ ก็คือเบอร์ ซี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็จะดูเป็น สีแดงที่มีติดติ่งส้มๆเล็กๆนะคะ คือเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ matte สนิทมีความชุ่มชื้นนะคะ เป็นเนื้อที่สบายปากแล้วก็ pigment แน่นนะคะ ต่อมาเป็นเบอร์ ซี ศูนย์ สาม นะคะ น่าจะออกแบบนูดนูดหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซี ศูนย์ สาม ก็เป็นนูดเลยนะคะ เดี๋ยวลอง swatch ดูนะ เป็นนูดแบบนี้ที่มีติ่งส้มๆหน่อยนะคะ ซี ศูนย์ สาม ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของปาล์มอะ feel เหมือน It's Skin เบอร์สิบที่เคยรีวิวไปนะคะ สีทำนองเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาทาเต็มปากกันบ้างนะคะ เบอร์ ซี ศูนย์ สาม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่านูดที่ ออกส้มแล้วก็รู้สึกว่าป่วยนิดนึง เหมาะสำหรับคนที่ไปปาร์ตี้อะแต่ง smoky eye หนักๆ สีดำไปเลยก็ได้ แล้วก็ทาปากสีนี้รับรองว่าแบบเจิดแน่เลยนะคะ ก็คือถ้าใครชอบแบบโทนแบบว่านูดๆส้มๆ ก็น่าจะถูกใจนะคะ แต่ส่วนตัวปามไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอินสีแบบนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็ผ่านๆไป อยากบอกว่า packaging แบบแกะยากมาก คือเขาซีลก็ดี กล่องอะไรแน่นหนาคือดีอะค่ะ ก็ packaging เหมือนเดิมนะคะ สีนี้จะเป็นโทนแบบว่าเป็นนี้แบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆอะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ซี ศูนย์ สี่ นะคะ เป็นออกแบบว่าส้มอิฐน้ำตาลนะคะก่อนนะคะ เนื้อสีเขาแบบชัดเจนมากเลย กลิ่น อุ๊ย แต่ว่าสีเบอร์ศูนย์สี่มันออกแนวสารเคมีมากอะ กลิ่นเหม็นมาก กลิ่นสารเคมีมากไม่เหมือนเบอร์เมื่อสักครู่สองเบอร์ เบอร์สักครู่สองเบอร์เมื่อกี้มันจะเป็นออกแบบว่ากลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อยนะคะ อันนี้ลืมแต่งกลิ่นหรือเปล่าเนี่ย เบอร์ ซี ศูนย์ สี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันออกแบบว่าน้ำตาลส้มๆอิฐๆนะคะ เดี๋ยวลองทาเต็มปากกันดูบ้างนะคะ โอ้ยเหม็นมากอะ ไม่โอเคเลยเหม็นมากลืมแต่งกลิ่นแน่เลยเหม็นแบบเหม็นมาก สีนี้หลายๆคนน่าจะกรี๊ดกันนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าส้มอิฐที่แบบว่าเออแบบฮิตมากฮิตฮอตสุดๆนะคะ สีนี้คือดี สีดี สีแน่น สีชัดเจน กลบสีปากได้มิด แต่ข้อเสียของเบอร์ศูนย์สี่ก็คือกลิ่นเหม็นมาก กลิ่นสารเคมีคือแบบ ไม่ไหวอ่ะ ไปต่อไม่ไหวจริงๆ ต่อมาเป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะ น่าจะออกแบบสาย dark จริงๆด้วย คือแบบเป็นสีแบบม่วงเข้มก่ำๆเลยนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นม่วงเข้ม มีติ่งแดงนะคะ สีก่ำกว่า คือสีจริงอะมันจะก่ำกว่าในกล้องนะ ในกล้องมันจะมีไฟอะเนาะ เดี๋ยวลงด้านในปากก่อนนะคะ อืม เนี่ยกลิ่นนี้เลยกลิ่นหอมมาก แต่เบอร์สี่เมื่อคู่เมื่อคู่กลิ่นไม่หอมเลย แล้วก็ pigment แน่นมากเลย พอเกลี่ยออกแล้วน่ารักมากเลยอะ ดูแบบว่าชมพูอะ ดูสดใสอะ ดูน่ารักดี เป็นแบบ ชมพูแดงๆ พูดไม่ถูกอะ แต่แบบน่ารักดี ดูสุขภาพดีอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทาเต็มปากนะ คือเป็นสีที่แบบกรี๊ดมาก เป็นสีที่สวยมาก เป็นแบบแดงก่ำๆที่แบบขับให้หน้าเราดูแบบว่าดู bright ดูสดใสนะคะ แต่ว่าคือ ถ้าปามจะทาเลอะยังไงขออภัยปามไม่เซียนเรื่องการทาลิปสติกจริงๆนะคะแต่สีนี้แนะนำสีศูนย์เจ็ดคือเอ้ยสีศูนย์ห้าคือดีงามมากคือชอบอะเป็นคนชอบแบบสีแบบม่วงๆแดงๆประมาณนี้คือเทือกนี้คือเอาใจเราไปเลย
ต่อมา
ก็คือเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะเป็นออกแบบว่า เป็นน้ำตาลอีกแล้วนะคะเป็นแบบว่าส้มอิฐหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะก็จะเป็นโทนแบบส้มอิฐนะคะที่จะอ่อนรู้สึกว่าจะอ่อนกว่าสีเมื่อกี้นะสีเมื่อกี้จะดูเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ
อันนี้ อันนี้
ลงด้านในปากก่อนนะคะ สีมีความดีมากสีมีความแบบ smooth มากเลยอะพอเกลี่ยออกก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวทาเต็มปากบ้าง เจ็ดพอทาเต็มปากก็จะเป็นแบบนี้นะคะปามรู้สึกว่าสีเบอร์เจ็ดเนี่ยจะดู bright กว่าสีเบอร์สี่สีเบอร์สี่มันจะออกน้ำตาลมากกว่าอันนี้มันจะมีความเป็นส้มผสมเข้ามานะคะส่วนเรื่องกลิ่นพอๆกับเบอร์สี่เลยคืออันนี้มีกลิ่นเบอร์รี่ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นสารเคมีอยู่กลิ่นเหม็นมากก็กลิ่นเหม็น งงๆอ่ะดมแล้วปวดหัวตอนนี้คือเบอร์เจ็ดดมแล้วปวดหัวมาก
สีสุดท้าย
คือเบอร์ ซี สิบสองนะคะก็ออกจะเป็น พูดไม่ถูกแดงๆส้มๆอีกแล้วนะคะทำไมเราเลือกมาจากโทนนี้ทั้งนั้นเลยจะเป็นสีประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของปาล์มหลังจากที่เห็นสีคือเหมือนแบบสีมะเขือเทศก่ำๆอะนะคะเป็นแบบแดงๆส้มๆอิดๆพูดไม่ถูก เดี๋ยวทาด้านในปากก่อนนะคะ สีมีความดีงามมากก็คือแบบชัดมากๆ เกลี่ยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นแบบว่า ส้มๆอ่ะส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะซึ่งก็เป็นสีสุภาพอยู่นะคะ ก็คือสีสุดท้ายนะคะสีเบอร์สิบสองนั่นเองก็แบบว่าก็เป็นสายแซบอยู่นะเป็นน้ำตาล อมแดงๆส้มๆพูดไม่ถูกแต่สีนี้สวยโอเคค่ะปามก็ได้รีวิวครบไปแล้วนะคะทั้งหกสีนะคะของแบรนด์ Sivanna Colors รุ่นนูดตัวนี้นะคะชื่อรุ่นเต็มๆของเขาก็คือ Nude Luxury Nude Matte Lipstick นะคะ ราคาที่ปามซื้อมาใน Shopee ก็คือหกสิบห้าบาทซึ่งก็ไม่แพงนะมาในขนาด สามจุดห้า กรัมต่อแท่งแล้วก็แพคเกจจิ้งสวยหรูมากๆดูแพงแล้วก็ดูหนักด้วยคือไม่ดูหนักคือหนักจริงๆนะคะก็คือเป็นอะไรที่ Luxury จริงๆคือสวยอะเออในราคาที่แบบประหยัดมากๆมาพูดถึงความรู้สึกของปาล์มนะคะหลังจากที่ใช้เจ้าตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคค่อนข้างชอบคือเนื้อมัน creamy นะคะมันไม่ matte สนิทนะคะแล้วก็ pigment ค่อนข้างดีเลยทีเดียวกลบสีปากได้มิดทุกสีเลยนะคะสีสวยทุกสีที่ปาล์มเอามารีวิวนะคะก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบแดงชอบชมพูชอบ nude nude ส้มๆอะไรยังไงอะค่ะแต่ว่าสีมันสวยนะคะ แต่ข้อเสียที่ปาล์มรู้สึกก็คือว่าบางสีกลิ่นมันเหม็นมาก คือมันมีการแต่งกลิ่นเป็นกลิ่นเบอร์รี่ค่ะ เป็นกลิ่นแบบบลูเบอร์รี่ที่เราแบบกินกันขนมอะไรเงี้ย แต่บางสีเช่นเบอร์สี่ที่เป็นสีน้ำตาลส้มอิฐๆอะค่ะ คือมันไม่ได้แต่งกลิ่นแน่นอน มันเลยแบบสีเหม็นมากแบบกลิ่นเหม็นมากไม่ได้สีเหม็นมาก กลิ่นเหม็นมาก คือแบบ มันแบบสารเคมีสุดๆ เราก็เลยรู้สึกแบบไม่สบายจมูกมาก แต่ว่าพวกเนื้อสีอะไรเงี้ยชัดเจนก็คือเป็นข้อติอย่างเดียวของปาล์ม มันก็เลยเป็นข้อติอย่างเดียวของปาล์มนะคะ คือว่ากลิ่นมันเหม็นบางสี แต่ว่าอันอื่นก็คือโอเค สวยงามแบบว่า pigment ดี ราคาถูก packaging ดี กลบสีปากได้มิดนะคะ แล้วปาล์มก็ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มันไม่ได้ติดทนขนาดนั้น ก็คือกินข้าวหรือว่ากินของอะไรที่มันมันมีน้ำมันนะคะ มันก็หลุดไปเกือบหมด ก็จะเหลือช่วงขอบปากไว้เท่านั้นนะคะ คือมันเป็นปกติของลิปสติกเลยแหละ ที่แบบว่าถ้ากินน้ำมัน กินอะไรที่เป็นมันๆ เช่นแบบข้าวไข่เจียว หมูผัดกะเพราหมูกรอบ ข้าวขาหมู มันไม่มีลิปสติกในโลกใดเลยอะที่แบบว่ามันสามารถกันน้ำมันได้ หรือว่าคุณลองดูลิปสติกที่ดาวอังคารก็ได้ เผื่ออาจจะมี แต่ใน ใน ในโลกตอนนี้มันยังไม่มี ฉะนั้นก็คือสำหรับตัวปาล์ม ปาล์มไม่ได้มายเรื่องว่าจะติดทนแค่ไหนอะไรเงี้ย คือปาล์มชอบ formula ของมัน ชอบเนื้อสี texture อะไรเงี้ยของมัน packaging คือมันดี ในราคาที่โคตรถูกก็คือ หกสิบห้า บาท ก็เลยอยากจะให้ทุกคนไปลอง ลอง ลองดูนะคะ อันนี้เป็น หก สีที่ปาล์มเลือกมารีวิว มันจะมี สิบสอง สีได้ แต่ว่าปาล์มเลือกมาแค่นี้ หก สี ให้ทุกคนดูกันว่าชอบสีไหนก็ไปลองจับจองได้นะคะ ที่ Shopee มีขายคุณ search เลย ลิปนูดของ Sivanna ก็จะเจอแล้วนะคะ คือแนะนำนะคะ เพราะว่ามันดีสำหรับวันนี้ปาล์มต้องลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าอยากจะบอกว่ามีของรีวิวเยอะมากนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางที่มาใช้ในวันนี้เป็นเครื่องสำอางที่เพิ่งได้พัสดุมาเมื่อชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็แต่งหน้า แล้วเดี๋ยวมารีวิวแต่ละตัวแต่ละตัวให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ปาล์มสอยมานะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามปาล์มนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย